เด็กคนนี้นะพอเกิดปุ๊บ สิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น คือ คนในบ้านเนี่ยที่มันโง่ๆนะมันฉลาดหมดเลย <laughs> เออเนาะ ไอ้ไอ้ที่โง่ๆมันฉลาดหมดนะ ไอ้ส่วนที่ฉลาดมันก็ฉลาดขึ้นเนาะ มารดาบิดาของทารกเลยตั้งชื่อว่า บัณฑิต บัณฑิตแปลว่าฉลาด ตั้งชื่อว่าบัณฑิต มีใครเป็นงี้บ้างจ๊ะ มีไหม หรือตรงกันข้าม เกิดมาปุ๊บคนในบ้านโง่หมดเลย ไม่น่ามีเนาะ <laughs> มีบุญขนาดนี้แล้วเนาะ <laughs> เกิดมาปุ๊บ คนในบ้านไอ้ที่โง่นี่ฉลาดมาเลยมารดาบิดาเลยตั้งชื่อว่า บัณฑิตอ่าบัณฑิตบัณฑิตบัณฑิต แล้วชะตาชีวิตของบัณฑิตทารกบัณฑิตจะเป็นยังไง ก็ต้องติดตามวันพรุ่งนี้เลยจ้ะเพราะหมดเวลาแล้วนะ สำหรับคืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์พระรัตนตรัยจ้า
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม